สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกัปตันโบนัสแบรนด์ Admission Reality ปี สี่ นะครับ
ตื่นมากี่โมงเนี่ยวันเนี้ยวันนี้มาถ่ายเช้ามาก
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ สิบโมงก็ตื่นเมื่อ หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
โอ้โหอันนี้คือหน้าสดๆ
ใช่
เออหน้าก็ไม่ได้ล้างฟันไม่ได้แปรงนะครับณจุดนี้ใช่ไหม
ฟันแปรงแล้วดิ
อ๋อแล้ววันอยู่บ้านทำอะไรบ้างเนี่ย
วันๆเนาะบางวันก็ออกไปเรียนพิเศษนะ ไปเรียนวอล
ยังจะเรียนอีกเหรอ
ไปเรียน Wall Street อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรียนภาษาใช่ไหม
เรียนภาษาอังกฤษ
อืมแล้วไม่ได้เล่นแบบอย่างอื่นแล้วไปเที่ยวไป
ใช่ ไปที่ไปเที่ยวก็ไปบ้าง
เล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยมีป่ะ
เล่นเกมไม่ได้เล่นอ่ะ
ไม่รู้จะเล่นอะไร
ไม่ติดเกมอ่ะ
อ๋อ
อยากกลับไปเล่นปังย่านะ
แล้วไม่เล่นอ่ะ
ฮะ
ไม่เล่นอ่ะ
ขี้เกียจโหลด
โอ้โห
<laughs> ก็บางวันก็มีไปตีแบดกับเพื่อนไปว่ายน้ำอะไรอย่างงี้บ้าง
อืมอันนี้ก็ถือว่าได้เลือกคณะเสร็จสิ้นเรียบร้อยสี่อันดับจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วไหนโชว์ใบหน่อย
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ใบที่จ่ายตังค์นะ เป็นแบบใบปริ้นมาตอนแรก แต่ว่ามันก็มีเหมือนปริ้นมาสองใบอะลองเครื่องปริ้นไง ตอนแรกปริ้นปริ้นคำนวณคะแนนอะแล้วหน้าแอนขึ้นบ่อยเครื่องปริ้นเสียเลย
อ๋อ โอ้
สีดำไม่ออก แล้วเพิ่งแก้ได้เนี่ย ก็เลยปริ้นออกมาสองใบ แล้วอีกใบหนึ่งไปจ่ายแล้ว ใบนี้เป็น เป็น copy print
อ๋อแล้วปริ้นออกมาเป็นสีชมพูด้วยนี่ติดจุฬาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ก็งงไง ตอนแรกอะปริ้นตอนแรกอะตาตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่า
แถบสองอันเนี้ยขึ้น แต่ว่าสีดำไม่ขึ้นเลย มีแต่แค่สอทกับแถบสีชมพู
อืม
แล้วทีนี้พอปริ้นใหม่ก็กลายเป็นแบบเนี้ย
เป็นสีชมพูเลยทีเดียว
ใช่
เป็นลางดีนะเนี่ย
สาธุ <laughs> ก็สี่อันดับที่เลือกนะครับ ก็มีวิทยาศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์ชีวภาพจุฬานะครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์ทางทะเลจุฬา แล้วก็อุตสาหกรรมเกษตร เลือกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเกษตรครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นวิทยาศาสตร์พันธุศาสตร์เกษตรครับ
อืมซึ่งเอ่อภารกิจตอนแรกคือนิเทศจุฬา
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสายศิลป์
ใช่
แล้วไปเป็นไงมาไงบิวสายวิทย์หมดเนี่ย
แล้ว ก็เหมือนกับว่าพอพอคะแนนที่เราทำได้ออกมาแล้วมันมันคะแนนมันไม่ดีอ่ะ แล้วเราจะไปเลือกอะไรที่เราหวังหวังไว้อ่ะ
อืม
มันก็ยากใช่ป่ะ
อ่า
ไม่นั้นเราก็เสียอาจจะเสียอันดับไปฟรีๆเลย เราก็เลยกลับมาดูแล้วก็ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาญาติพี่น้องอะไรเงี้ยว่าแบบเออเรียนทางไหนดีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเรียนทางวิทย์มันก็ดีนะ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เมืองไทยยังแบบเหมือนมีน้อยหรือขาดแคลนอะไรเงี้ย อีกหน่อยมันน่าจะต้องการนักวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมคือ
ก็เลยมาเรียนพวก food science เรียนพันธุอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เลยคิดว่าอะไรนะจบไปก็อาจจะทำทางด้านนี้ทางด้านวิทยาศาสตร์
ใช่แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่แบบเราสามารถเป็นได้โดยที่ไม่ต้องใช้วุฒิอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้วุฒิทางด้านแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้ แต่ว่าเหมือนกับเรียนวิทย์อะมันมันได้มันได้หลักการและเหตุผลในการคิดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ต่อ
อ๋อ แล้วทำไมไม่เลือกที่แบบว่าคณะที่เกี่ยวกับพวกนิเทศเลยอะ
ก็
เบนออกมานี่เป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดเลย
อย่าง อย่างธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยมันก็ติดลบนิดหน่อยแต่ว่าก็เหมือนกับว่าปีนี้คะแนนมันจะขึ้นอะไรเงี้ยก็กลัวแบบว่ากลัวเสียอันดับอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยไม่ได้เลือกตอนแรกจะเลือกศิลปากรแต่ว่าศิลศิลปากรย้ายไปไปเรียนที่เพชรบุรีก็เลยไม่ได้เลือกครับผมแบบไม่อยากใช่ไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ไม่ไม่อยากอยู่หออะไรเงี้ยอยากไปกลับบ้านมากมากกว่าบ้านกับมหาลัยอะไรเงี้ย
ไม่สะดวก อ๋อแล้วสมมติผลออกมาปั๊บเสร็จเนี่ยคะแนนดันถึงวารสารเนี่ยจะเสียเสียใจไหม
คะแนนถึงวารสารนะก็เสียใจนิดนึงแต่แต่แต่ถ้าเราแต่ถ้าติดสองอันดับแรกก็โอเคนะ
ก็ยัง happy อยู่ใช่ไหม
เราก็ยัง ได้ไปอยู่ในงานบอล
มันมีสาเหตุอื่นอีกหรือเปล่า
สาเหตุอะไรไม่มีแล้วก็อยากเรียนจุฬา
อ๋อเห็นเรื่องมานี่มีจุฬาไปละจุฬาไปสามสามอันดับแล้วป่ะ
จุฬากับ สอง
สองเนี่ยแล้วก็อีกเกษตร
แล้วก็เกษตร
เกษตรนี่ใกล้บ้านใช่ไหม
ใช่เกษตรนี่มันใกล้บ้าน
อืม
ไม่ใช่เกษตรมันในนี่คณะมันแบบโอเคไงคณะฟู้ดไซน์อะไรเงี้ยหรือพันธุศาสตร์อะไรเงี้ยพวกวิทยาศาสตร์เกษตร
อืม อ่ะแล้วความฝันทางด้านนิเทศเราทำไงล่ะคราวนี้
มันเหมือนมันเป็น skill อ่ะมันเป็นทักษะอย่างที่ที่ตอนไปตะลุยคณะพี่เขาบอกว่าแบบเวลาเรียนเงี้ยเหมือนก็กับว่ามันมันใช้แบบประสบการณ์จริงมากกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เน้นทางด้านทฤษฎีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบว่าศึกษาเอาข้างนอกก็ได้หรือว่าถ้าเราทำงานทำงานแบบพวกเกี่ยวกับทางด้านนั้นอ่ะมันก็สามารถที่จะฝึก skill เราได้อะไรเงี้ย
อืมก็คือเหมือนกับว่ามันไม่เรียนก็ยังพอแบบยังพอได้ความสามารถแล้วนะ
ใช่แต่ว่าคือความสามารถเราก็คืออาจจะต้องไปฝึกประสบการณ์จากคนที่เขาปฏิบัติงานจริงแต่ว่าถ้าคนที่เรียนเนี่ยก็คือเขาเหมือนเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ไปประยุกต์เป็นปฏิบัติเงี้ยเขาก็อาจจะมีมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
กระบวนการเหตุผลอะไรเงี้ยเออ
เออมีกระบวนการคิดทางด้านนิเทศมากกว่าเราแต่ว่าถ้าสมมุติเราไปปฏิบัติงานจริงอะสักวันเราก็ต้องมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตแบบนักนิเทศอะไรเงี้ย
อืมเราหวังอะไรกับสิ่งแบบนี้บ้าง
หวังเหรอก็ทุกคนมันก็ต้องมีความหวังอ่ะ
ตั้งความหวังยังไงบ้างเออตั้งความหวังยังไงบ้าง
เราก็ตั้งความหวังไว้เพราะว่าสี่อันดับอ่ะมันบวกหมดเลยไง
อืม
มันบวกตั้งแต่อันดับแรกเลยก็กลัวว่าคะแนนปีนี้จะขึ้นเหมือนกสพทอะไรเงี้ย
อืมสรุปขึ้นหมดตูม
อืม ตุ้มตาย
งีดถึงว่างีดถ้าเกิดขึ้นหมด
งิด ถ้าถ้าขึ้นหมดก็แล้วไม่ติดก็คงเรียนเอกชนอ่ะเอกชนก็ได้
อืม แต่ก็น่าติดอยู่นะ
มันก็ต้องลุ้นอ่ะตอนนี้เราเลือกอะไรไม่ได้แล้วเขาเขากำลังทำการเลือกให้เราอยู่ตอนนี้
นี่แถลงข่าวตอนประกาศผลเนี่ยเราสามารถรู้ก่อนเนี่ยเราอยากรู้ไหม
อยากรู้นะ แล้วก็แบบว่าไปตั้งคิดไว้กับพีว่าตั้งสำนักแบบดูอะดูดวงว่าใครจะติดไม่ติดอะ
โอ้ ก็คือไปขอรู้ของทุกคนก่อนเลยจ้ะ
เออไปขอรู้ของทุกคนก่อน
โอ้เขาให้รู้เฉพาะรายคนเถอะเอาล่ะนี่ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลแล้วไหนโบนัสลองมีอะไรฝากให้เพื่อนๆเด็กแอดรุ่นเดียวกันหน่อย
<laughs> ครับ ก็อยากจะฝากให้เด็กแอดทุกคนนะครับว่า แบบเราเรามาอยู่ในชะตากรรมเดียวกันอ่ะก็คือเราต้องเลือกสิ่งที่เราต้องการไปให้คนนึงเลือกกลับมาให้เราเงี้ยเราก็ถ้าสมมติได้หนึ่งในสี่อันดับอ่ะเราก็คิดเราก็ต้องคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราเลือกไปแล้วเงี้ยก็อยากให้ทุกคนอย่าไปตอนนี้ก็แบบยังไม่ประกาศก็อย่าไปตื่นตกใจอะไรมากตอนนี้ก็เที่ยวให้สนุกไปก่อนแล้วค่อยมา ร้องไห้เพื่อความดีใจหรือว่าร้องไห้เพื่อความเสียใจแล้วก็สู้กับวันข้างหน้า
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเรา